โอเคครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ เรากำลังออกจากหลังซอยบ้านนะ ที่จะมุ่งตรงสู่เส้นบางแสนสายสองนะครับผม เราจะไม่ไปบางแสนสายหนึ่งนะ ถ้าบางแสนสายหนึ่งคือจะไปหน้าหาดบางแสน ตรงนี้คือโรงแรมไซวอล์กบางแสนนะครับ หรือแฮนด์โฮเทลนั่นเองนะครับ เป็นสไตล์ boutique hotel ใครชอบ
งามสวนเลยนะ
สไตล์บูติกของเก่าๆนี่มาพักที่นี่ได้นะ ออกไปนู่นจะเป็นหาดบางแสนนะครับผม แล้วตรงนี้ก็ ยำแม่ริ้ว อันนี้ที่จอดรถยำแม่ริ้วนะ อันนี้ข้างหน้าแนวนี่คือยำแม่ริ้วนี่เห็นไหมแบบบ้านๆนะครับผมแต่ยำอร่อยมากไม่แพงนะครับยำแม่ริ้วติดกับร้านดีพร้อม นี่คือร้านดีพร้อมนะครับจอดรถข้างหน้าก็ได้หรือตรงกันข้ามก็ได้นะครับผมออกมาตรงนี้เราจะเป็น แยกไฟแดงแหลมแท่นนะ ซึ่งตรงด้านขวานี้จะมี พี่นกอะที่ผมชอบนั่งมอเตอร์ไซค์แกบ่อยๆ อุ้ยสวัสดีนะครับ คุณพี่แอน สวัสดีนะครับ คุณจิ๊บที่ชอบกินกาแฟ ตอนนี้เขากำลังเห็นไหมกั้น track แล้วกั้น track ที่ไว้แข่งรถนะครับผม บ้านผมก็จะถูกล้อมรอบไปด้วย track แข่งรถแล้วเนี่ย ออกไปไหนมาไหนลำบากแล้วเนี่ย ติดเหมือนติดเกาะเลย อันนี้ถ้าใครที่เห็นผมนั่งรถมอเตอร์ไซค์พี่นกนะ พี่นกแกวินอยู่ตรงนี้นะ พี่นกที่ผมเคยนั่งมอเตอร์ไซค์แกบ่อยๆ เป็น วินมอเตอร์ไซค์ที่ลีลา <laughs> พาวนไปวนมาดูพื้นที่นะฮะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้คือแยกไฟแดงแหลมแท่นนะครับผม ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี้ก็จะไปตรงวงเวียนแหลมแท่น แล้วก็จะเป็นสะพานราชนาวี เลี้ยวขวานี้ก็จะเป็นบางแสนสายสองนะครับ ตรงไปจะเป็นเส้นบางแสนอ่างศิลา อะไรนะ เดี๋ยวนะ ใครใครเซลมาอะไรคุณตึ้ง เซลอะไร ไฟเขียวมาแล้ว โอเคครับ เนี่ยเลี้ยวนี้จะเป็นเส้นบางแสนสายสองนะครับผม สงสารอะไรนะ สงสารในในกระเป๋าเพื่อน เออ <laughs> ก็ส่งมาช่วยสิครับคุณเติ้งเอามาได้นะ มาเลี้ยงผมได้เนี่ย เห็นบอกจะเลี้ยงจะเลี้ยงเนี่ยมาดิป้าแดงลาบอุบลน่ะ รอเนี่ยรอให้เลี้ยงอยู่เนี่ย ขอบคุณนะครับ คุณซาร่ามาพร้อมหัวใจ
เมาเมาทุกวัน เมาทุกวัน เลี้ยวไป
จะเลี้ยวไปร้านป้าแดงแล้วนะฮะ นี่ตรงร้านป้าแดงนะ กลับมาบางแสนแล้วครับผม เข้าพระนครเข้ามาบางแสนแล้วครับ พี่นิดเนี่ยจะมาร้านป้าแดงเนี่ยเห็นไหม ร้านป้าแดงลาบอุบลสาขาห้า ป้าแดงลาบอุบลสาขาห้าแล้วนะครับผม โอ้โหมีที่จอดให้ไหม
โอ้โหรถโคตรเยอะเลย
ปกติแต่ก่อนขับ บี เอ็ม นะครับ แต่ตอนนี้ดูกลายเป็นวีโก้แล้ว <laughs> แต่ก่อนขับ บี เอ็ม นี่เขามารับเลยนะเนี่ยแต่วีโก้นี่เขาจะมารับไหมเนี่ย เพื่อนน่ารักนะคะ โอ้โห คุณจี๊บ
ไอ้หนุ่มผมยาว
<laughs> ตา ตา ตาถึงหรือเปล่า
โอ้โหเข้าไม่ได้มันแคบ
<laughs> รอนานด้วยนะปูม้าเอาเหรอ ผมส้มตำว่าแต่เพื่อนอะไรนะ ว่าแต่เพื่อนแล้วเราล่ะ โอ้โห พี่นิดจะหาจะหาให้ผมเหรอพี่นิด <laughs> ร้านอยู่ตรงหัวมุมใช่แล้วครับผม เยอะเลยนะฮะ ทางเข้านะ มันจะมีผมชอบตรงที่มันมีเหมือนบรรยากาศเป็น จอโปรเจคเตอร์ตรงนี้เหมือนเหมือนเอออะไรนะ เหมือนหนังกลางแปลงนะ ลาบอัยการบางแสนเหรอ ชื่อเขา ชื่อเก่าแล้ว ร้านอยู่ตรงผมร้านป้าแดงใช่เปล่าใช่แล้วนะครับผม รอนานแล้วนะปูม้าอ๋อส่งเงินมายังเนี่ยคุณตีเชฟเชฟฟิโรส สวัสดีนะครับคุณดาว แต่ตอนนี้ก็อยู่แบบ หัวมุมเลยนะ ดูดิต้นไม้สวยงาม ทางซุ้มอะไรเนี่ยมีอะไรแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอะไรด้วย ทางเข้าสำรอง เดี๋ยวเราก็จะ จบไลฟ์กันแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวไปนั่งโต๊ะก่อน ก็ดูบรรยากาศกันนิดนึงตรงนี้จะมี เป็น เจ้าทุยอยู่ด้วยนะ มีดนตรีสดด้วยมั้ย มีชาร์จบอลด้วยนะ เนี่ยคือจะไปถ่ายหน้าจอนานๆมากไม่ได้นะ TikTok มัน มันไม่ให้นี่ เหมือนกับว่าให้ถ่ายของจริง ชื่อร้านอะไรนะครับป้าแดงลาบอุบลสาขาห้านะครับผม อยู่ ใกล้ๆหาดบางแสนเลยอยู่บางแสนสายสอง นี่นะฮะ โอเคสวัสดีครับมาดามนางสั่งนมหนูย่างนะ ตรงไหนครับพี่พุทธเนี่ยตรง ทางลงจะลงหาดตรงแยกแยกถนน จะเข้าหลาม ป้าแดงลาบอุบลสาขาห้าเนี่ย Google Map ได้เลย มี บรรยากาศ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะ แถวนี้ไหมไอ้กิจกิจนะ ประมาณแถวนี้ โอเคผมได้ที่นั่งแล้ว ตรงนั้นก็ได้ โต๊ะหกนะใครจะมาเลี้ยงอ่ะ มันจะมีโซนแบบนี้ด้วยนะเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนิดนึง เผื่อด้วยนะครับครับผม แกสั่งไปนะกิจนะ
เฮ้เอาเหล้าหรือเอาเบียร์วะ
แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่เลยเพราะว่าเราไม่ได้ออกตังค์ <laughs> เดี๋ยวจะพามาดูนิดหน่อยว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะฮะเนี่ย อันนี้จะเป็นโซนนั่ง จะมีแบบเป็นซุ้มแบบนี้ด้วย อันนี้คือเลี้ยวเลี้ยว ตรงนี้ไปก็จะเป็นหาดบางแสนแล้วนะเห็นไหม อยู่ตรงไหนครับเนี่ยตรงแยกนี่เขาเรียกแยกอะไรแยกไอ้ ถนนข้าวหลามใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเลี้ยว เลี้ยวขวาไปนู่นก็จะเป็นหาดบางแสนแล้ว อันนี้คือบางแสนสายสอง เนี่ยตรงนี้ถ้าถ้ามันแบบเอ่อช่วงรถเยอะๆเขาจะทำเป็นที่จอดรถ เพิ่มอ่ะ ที่จอดรถอยู่ซ้ายมือ นะบรรยากาศแถวนี้ก็จะมีเป็นซุ้มแบบนี้บ้าง เลี้ยวซ้ายเข้าหลามใช่แล้วครับเลี้ยวซ้ายเข้าหลามเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะอันนี้คือเลี้ยวซ้ายไปเข้าหลาม ตรงไปก็จะเป็นแยกจรินแล้วก็เป็นพวก อ่าเลี้ยวอีกเลี้ยวขวาอีกทีก็จะเป็นวงเวียนบางแสนตรงนี้ถ้าเลี้ยวขวาไปเลยก็จะเป็นหาดบางแสน อ๋อรู้ละครับผมมีนามีเมาแน่คืนนี้ <laughs> ฝนจะตกหรอครับ ดูทรงเหมือนจะตกแต่ไม่ตกอ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปอีกทางหนึ่งมีซุ้มเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ว่ากันใหม่นะครับผมอ๋อมันเป็นจุดให้มานั่งแอบดูดบุหรี่หรือว่าออกมานั่งคุยโทรศัพท์แน่เลยตรงนี้ เห็นไหม อ่ะผมพามาดู พามาดูอันนี้แล้วกันบรรยากาศนิดนึงพามาดู อ่าควาย <laughs> พามาดูควายนะควายที่เป็นรูปปั้นเนี่ย
หมอเอ่ยจะเป็นครู
อยู่ตรงนี้นะ
ล้วนจะต้องมี
อ่าใครไม่เคยดูตัว
เรียนรู้
เป็นๆก็ดูตัวปลอมไปก่อน
ในเมื่อเรา
<laughs> น่าดูตรงไหนนี่ควาย
นะมันก็
<laughs> มาไม่ทันนะที่ไหนจ้าที่ป้าแดงลาบอุบลนะครับคุณติ๊กจะมาเลี้ยงเหรอเขาจะลงแล้วลงไลฟ์แล้วเพื่อนมันนั่งรอแล้ว
สัตว์อะไรพวกนี้
นี่ตอนนี้นั่งอยู่แถวๆนี้นะโต๊ะหกนะ
สำนัก
อ๋อเพื่อนมาเข้าห้องน้ำนี่
เป็นสำนักวิทยาศาสตร์
หรือว่ามันมาหาเพื่อน เนี่ยเพื่อนมัน <laughs> เฮ้ย
แต่ทางเหนือเรามีเหล้าเยอะเลยนะ
ว่าตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ย ก็นี่นะครับบรรยากาศก็สวยงามยามเย็นนะ อย่าลืมสั่งน้ำลำไยสักสามขวดนะโอ้มีด้วยเหรอ ต้องลงไลฟ์เพราะอีกสักพักจะพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> มีเพื่อนมาด้วยนะครับต้อง ให้ความสนใจเพื่อนหน่อย เห็นไหมมันนั่งเหงาอยู่คนเดียวเห็นไหม โอเคผมไปแล้วนะครับผม
ว่าที่ตาที่